อยากให้ชีวิตมีแต่ความสวยงามจงซูญูดให้เยอะๆครับ หนึ่งในวิธีการที่จะทำให้เรามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นั่นก็คือการที่เราซูญูดต่ออัลลอฮ์ให้มากๆทำไมล่ะครับ เพราะว่าการซูญูดมันคือการ แสดงออกถึง ความรัก ที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ยิ่งเราซูญูดกับอัลลอฮ์มากขึ้นแค่ไหน ยิ่งทำให้ชีวิตของเรามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นเท่านั้นครับ เราจำเป็นที่จะต้องสะสมการสุญูดให้เยอะๆไม่จะในละหมาดแน่นอนอยู่แล้วครับไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดครั้งในขณะเดียวกันเราต้องสะสมเยอะ ด้วยการละหมาดซูนัตละหมาดฮายัตละหมาดเตาบัตสุนัตรอวาติบ และก็อื่นๆอีกมากมายที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องเข้าหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลรอฮิมะฮุลลอฮ์ วันหนึ่งเนี่ยเขาสุญูดไม่ต่ำกว่าสองร้อยครั้งซุบฮานัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นี่คือคุณลักษณะที่ดี ดังนั้นการสุญูดมันคือการที่เราเอา หัวของเราที่เต็มไปด้วยสติปัญญาที่สูงส่ง ในการก้มลงยิ่งกว่า ยิ่งกว่าก้นของเราอีกก้มลงไปให้มันต่ำที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อแสดงถึงออกถึงการสิโรราบต่ออัลลอฮ์ เพื่อแสดงออกถึงการยอมจำนนทุกสิ่งทุกอย่างต่ออัลลอฮ์ไม่มีการตั้งภาคีใดๆไม่มีการดื้อดึงกับพระองค์เวลาเราซูญูดนะครับเทคนิคหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าถึงอัลลอฮ์คือให้เรารู้สึกว่ายาอัลลอฮ์ฉันกำลังจะซูญูดแล้วนะ ยาอัลลอฮ์ฉันจะ ฉันกำลังจะศิโรราบต่อพระองค์แล้วนะยาอัลลอฮ์ปัญหาใดก็แล้วแต่ที่ฉันกำลังเผชิญอยู่ขอให้มันห่างหายไปให้มันมลายหายไปให้มันหลุดออกจากชีวิตของฉันผ่านการซูญูดด้วยการเอาหน้าผากอันเนี้ยลงกราบลงไป ซุบฮานัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์มันสวยงามมากๆเลยให้เรารู้สึกเราอ่อนโยนเราเข้าถึงอัลลอฮ์ให้การซูญูดทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้สิ่งนี้แหละครับมันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับเราดังนั้นวันนี้ให้เราทบทวนตัวเองว่าเราซูญูดแต่ละวันในกี่ครั้ง เราแสดงถึง ท่าทางหรือความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์กี่ครั้งเพราะสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ส่งผลโดยตรงกับชีวิตของเราครับ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้ครับใครหลายๆคนเพื่อให้เขามาดูคลิปนี้และเขาได้นำความรู้ในคลิปนี้ไปปฏิบัติในชีวิตจริงและเราได้รับผลบุญอีกด้วยหรือสำหรับใครที่ต้องการอยากจะขอคำปรึกษาดีๆจากผมคุณสามารถกดลิงก์ที่แปะไว้ในคลิปนี้ ในโพสต์นี้หรือสำหรับใครที่ดูทาง TikTok ก็สามารถ กดลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไป ให้คำปรึกษาว่าคุณจะกำลังเผชิญกับปัญหาการเงินความสัมพันธ์อาชีพการงานหนี้สิน การเงินการลงทุนเดี๋ยวจะมีทีมงานเดี๋ยวอาจจะเป็นผมติดต่อกลับไปให้คำปรึกษาฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้นและนี่แหละครับมันคือโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกันและสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกนี้ครับ หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
اللهم إني أسألك الهدى أسألك الهدى اللهم إني أسألك الهدى أسألك.